Daisy Witchy ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นหัวข้อเขาคิดอะไรอยู่เกี่ยวกับคุณนะคะ เขาคิดอะไรอยู่เกี่ยวกับคุณ หนึ่ง สอง สาม เลือกไพ่กันได้เลยจ้ะ <coughs> มา <coughs> ได้กันแล้วเนาะ เลือกไพ่กันได้แล้วเนาะ <laughs> มาเรามาดู Romance Angel ก่อนนะคะ Romance Angel สามใบนะคะว่า เขาคิดอะไรอยู่เกี่ยวกับคุณนะจ๊ะ เขาคิดอะไรอยู่เกี่ยวกับคุณนะคะ เขาคนนั้นนะคะที่คนกองที่สองนึกถึงนะคะ คิดอะไรเกี่ยวกับคนกองที่สองจ๊ะ Give your relationship a chance นะคะ ดูมี story playfulness นะคะ อ๋อ attraction นะคะ โอเค ให้ความสัมพันธ์ ให้โอกาสในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็ playfulness นะคะ การแบบ สนุกสนานนะคะ ความสนุกสนาน attraction นะคะ แรงดึงดูดนะคะมาเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย เป็นยังไงบ้างจ๊ะ ความสัมพันธ์ของคนกองสองเอ้ยไม่ใช่ ความสัมพันธ์ของคนกองหนึ่งเมื่อกี้เดพี่เดซี่พูดกองสองปะ ความสัมพันธ์ของคนกองหนึ่งนะคะ แล้วก็เขาคนนั้นในตอนนี้เป็นยังไงบ้างจ๊ะ ตลบออกมานะคะ Page of Cups นะคะ มีการหยิบยื่นนะคะ ความรักให้แก่กันนะคะ อ่าสามถ้วยนะคะ มีความสนุกสนานในความสัมพันธ์นี้นะคะ หืม อ่า โอเค สี่ เอ้ย ไม่ใช่ หก หกเหรียญนะคะ แล้วก็ The Moon นะคะ Knight of Pentacles อือหือ สิบดาบนะคะ King of Swords นะคะ แล้วก็แปดไม้เท้านะจ๊ะ ขอดู The Moon หน่อยค่ะ ขอดู The Moon หน่อย สี่ไม้เท้า เจ็ดเหรียญ แปดถ้วย อืม อ่า ขอดูแปดไม้หน่อยจ้ะ Temperance สิบเหรียญ เก้าดาบ ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเป็นไปได้สองอย่างเลยนะ ว่าคุณกับเขานะคะ ได้มีการแบบว่าเหมือนทะเลาะกันนะคะ เจ็บปวดกันไปแล้วนะคะ ด้วยเหตุที่ว่าคนใดคนหนึ่งนะคะ มีความแบบ มีความ เอ่อชอบเป็นผู้รับอยู่ฝ่ายเดียวอะนะคะ คือไม่เคยให้ความรักคุณกลับมาเลยนะคะ หรือว่าก็ให้แหละ แต่คือให้ไม่เท่าคุณน่ะนะคะ แล้วก็ทีเนี้ย อ่ามันทำให้มีความแบบว่าเจ็บปวดเสียใจกันไปนะคะ ซึ่งคนคนหนึ่งที่มีการแบบว่าให้ความรักเนี่ยก็ เอ่อดูรู้สึกเหมือนความสัมพันธ์นี้นะคะ มันดูตัน มันดูแบบ มันดูไปต่อไม่ได้เขาเอง ซึ่งแบบพอเราให้เขาไป เขาก็ไม่ได้ให้กลับมา มันก็เลยแบบดูน่าเบื่อนะคะ อะไรแบบนี้นะจ๊ะ อ่า โอเคนะคะ แต่ตอนนี้มีคนใดคนหนึ่งนะคะกำลังคิดในความสัมพันธ์นี้นะคะกำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งเป็นการคิดที่ว่า ยึดเอาตัวเองนะคะ แล้วก็ยึดเอาเหตุผลของตัวเองเนี่ยเป็นหลักเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ มีความแบบว่าเจ็บปวดเสียใจกันอยู่นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ อืม อ่า แล้วเขาคิดอะไรอยู่คะ เขาคิดอะไรอยู่เกี่ยวกับคุณจ๊ะ เขาคิดอะไรอยู่คะ คิดอะไรอยู่ Two of Pentacles นะคะ อืม The Moon Nine of Cups Ace of Swords นะคะ โอเค นางตัดสินใจได้แล้วนะคะ นางได้ตัดสินใจแล้วว่าจะกลับมาขอความรักคุณอีกรอบนึงนะคะ หรือบางคนเขากลับมาแล้วเนี่ยแหละ อ่า นะคะ เขาสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณเลย ตอนนี้เขามองในหลักแห่งความเป็นจริงอยู่นะคะ เขากำลังแบบว่ากำลังคิดว่าคือที่เขาปล่อยคุณหลุดมือไปอ่ะ ต้องปล่อยหลุดมือไป เพราะว่าตอนนั้นน่ะ เหมือนเขาแบบดูแลคุณได้ไม่ดีพอหรือเปล่า เหมือนเขาแบบทำให้ความสัมพันธ์นี้มันหมด passion ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันแบบมันหมดแรงดึงดูดต่อกันอะไรแบบนี้นะคะ เป็นที่เขาหรือเปล่านะจ๊ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ คุณได้กลายเป็นคนที่ว่าดื้อแล้วนะจ๊ะ กลายเป็น Queen of Pentacles ก็คือเหมือนคุณอะปล่อยเหรียญในมือเนี้ยหลุดมือไปแล้วนะจ๊ะ Let it go คือไปเลยจ้า อะไรแบบนี้นะคะ เออเนี่ยเขาก็เลยแบบ อือ เมื่อกี้มันมีไพ่เก้าดาบด้วยนะคะ แล้วก็เจ็ดดาบตรงนี้ใช่ไหม คือเขาอะกำลังคิดอยู่นะคะ นี่ไงใต้สำรับเป็นสิบถ้วยนะคะ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณเลยคือคุณนั่นแหละ คนที่ใช่สำหรับเขานะคะ คุณเนี่ยแหละเป็นคนที่แบบโอ้โห เนี่ยแหละมันอยากจะให้แต่งงานมาเป็นแม่ของลูกอะไรแบบนี้นะจ๊ะ แต่แบบ ฉันดันทำเขาหลุดมือ แล้วทำยังไง คือเธอก็ดูไม่เอาเราแล้ว แล้วเนี่ยมันเป็นเจ็ดดาบนะคะ คือเขาคนนี้นะคะ เป็นคนที่เสียหน้าไม่ได้นะคะ เขาจะไม่ชอบการเสียหน้า จะไม่ชอบการหน้าแหก จะไม่ชอบการแบบว่า ถ้ากลับมาแล้วเขาไม่เอาเรา คุณพระอะไรแบบเนี้ย เออ นะคะ เขาก็เลยจะไม่แสดงความรู้สึกนะคะ เขาจะไม่เป็นคนกระโตกกระตาก อ่า แล้วหนึ่งดาบตรงนี้นะคะ กับแปดดาบ เอ้ย กับ เอาใหม่ดิฉันจะพูดอะไร หนึ่งดาบตรงนี้นะคะ กับเจ็ดดาบรวมกันเป็นแปดดาบนะคะ ซึ่งเขาเองก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ คือมันแบบมันเหมือนเขาก็ ถ้าเธอไม่เอาเรา เราก็ไม่รู้จะง้อยังไงแล้ว เพราะเราอะง้อคนไม่เป็นนะ อะไรแบบนี้นะคะ นี่แต่นี่คือเขากลับมาหาคุณแล้วนะคะ กลับมาพยายามที่จะเหมือนพยายามง้อ อ่ะ บางคนเขากลับมาแล้ว แต่บางคนเขายังไม่กลับมานะคะ เขากำลังคิดว่าเขาจะกลับมาง้อคุณยังไงดี แต่ตอนนี้ยังคิดไม่ออกนะจ๊ะ แล้วก็สิ่งที่เขาคิดอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อ คุณนะคะ สมควรที่จะมาเป็นคนรักนะคะ สมควรที่จะมาเป็นคนในครอบครัวเขาที่สุดแล้วนะคะ สิ่งที่เขาคิดเลยนะจ๊ะ ลัคนาราศีนะคะดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณไม่ก็เขานะคะ เนปจูนนะคะ ราศีมีน Cancer นะจ๊ะ ราศีกรกฎนะคะ Libra นะคะ ราศีตุลอืม ตุลมีน กรกฎนะจ๊ะ โอเค จบแล้วนะคะ ชาวกองหนึ่งอ่าเอ่อถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้เดซี่ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย สนใจดูดวงส่วนตัว add ไลน์ได้ที่ description box นะคะ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ code เลยก็ได้นะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ชาวกองสองนะคะ ชาวกองสองคลิปนี้ คลิปนี้เดซี่เปิด Romance Angel ก่อนเลยนะคะสามใบนะจ๊ะอ่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะอ่าขอ guideline หน่อยค่ะพี่นางฟ้า guideline หน่อยนะจ๊ะ um heart to heart conversation นะคะ ว้าว past life relationship นะคะ เป็นคนเก่าๆของคุณนั่นแหละ แล้วก็ you deserve love นะคะ คุณคู่ควรที่จะได้รับความรักดีๆนะจ๊ะอ่าขอดูนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในตอนนี้หน่อยสิ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในตอนนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ว้าว Temperance Nine of Coin กลับเข้าไปก่อนนะจ๊ะ อยากออกเดี๋ยวค่อยออก อืม เป็นไงบ้างจ๊ะ The Emperor นะคะ คนบางคนในที่นี้นะคะ คุยกับชาวต่างชาตินะคะ หรือว่าคุยกับคนที่แก่กว่าเราสักห้าหกปีนะคะแปดเก้าปีอะไรแบบนี้ได้นะจ๊ะ อืม เป็นคนที่มีความอีโก้นะคะ มีอีโก้สูง แล้วก็เป็นคนที่ชอบปกป้องนะคะ เป็นคนที่เอาใจใครไม่เป็นนะคะ เป็นคนที่แบบว่า ก็จะแข็งๆหน่อยนะคะ คนที่ได้ The Emperor อ่ะ ยังไงอีกจ๊ะ The Moon นะคะ อืม Four of Swords นะคะ มีการเงียบนิ่งกันไปแล้วนะจ๊ะ เพื่อที่จะไปคิด หาวิธีนะคะ แบบว่าให้ความสัมพันธ์นี้มันอยู่รอดนะคะ ให้ความให้ความสัมพันธ์นี้ไปรอดนั่นเองนะจ๊ะ แต่คือเอาจริงๆเขาดูเงียบใช่ไหม เขาดูแบบว่านอนนิ่งๆนะคะ เหมือนแบบทิ้งปัญหาไปเลยละกัน เราแบบยังไงก็ได้อะไรแบบนี้นะจ๊ะ คือเขาดูเงียบดูนิ่งดูแบบ อืมเขาก็คงไปจริงๆแล้วแหละอะไรแบบนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเขาอะรู้สึกดีกับคุณนะคะ เพราะว่าเขาได้ Knight of Cup นะคะ บางคนคือเขากลับมานะคะ บางคนคือเขากลับมาง้อคุณแล้วนะจ๊ะ อ่า Hangman นะคะ เห็นไหมเขาเงียบจริงๆนะจ๊ะ Hangman คือมันให้ไพ่อารมณ์ของคนที่ว่าแบบ ขอคิดดูก่อน ขอคิดก่อน ขอหาวิธีก่อนแป๊บหนึ่งอะไรแบบนี้นะจ๊ะ อ่า ได้มีการแบบเทกันไปนะคะ ได้มีการทำการหลุดมือไปนั่นเองนะจ๊ะ อืมไหนดูสิ ขอดู Queen of Pentacles หน่อยค่ะ เอ่อ Six of Swords นะคะ The Lover ไม่ใช่ Six of Swords Six of Wands นะคะ The Lovers Two of Cups โอ้โห เดี๋ยวก่อน มันจะยังไง คือกองนี้ กองนี้นะคะ คุณเป็นคนของ เป็นคนไม่ใช่ เป็นกองของคนที่ว่าเขานะคะ เองก็มีความรักให้คุณนะคะ แล้วคุณเองก็ คือดูเหมือนคุณภายนอกคุณไม่แสดงออกนะคะ ว่าคุณยังรักเขาอยู่ คุณยังแบบต้องการเขาอยู่นะคะ เหมือนคุณปล่อยเขาออกไปแล้วนั่นแหละนะคะ แต่จริงๆแล้วคุณยังรู้สึกรักเขาอยู่เลยอ่ะ คือมันเป็น Two of Cups อะนะคะ ซึ่งไพ่ขึ้นในตำแหน่งคุณนะ เออ ไพ่ขึ้นในตำแหน่ง Queen นะคะ ซึ่งเป็นไพ่ผู้หญิง อ่า ส่วน Knight จะเป็น เอ่อ ส่วน Knight เดซี่จะให้จะตีความเป็นผู้ชายนะคะ เพราะว่าเป็นอัศวิน คือมันไม่ใช่รักที่แบบฉาบฉวยอะค่ะ คือมันเป็นแบบมันเป็นรักจริงๆ รักแบบรักแท้ รักแบบไม่มีเงื่อนไขอะไรแบบนี้นะคะ Two of Cups แต่ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันไม่มี มันไม่ประสบความสำเร็จไปนั่นเองนะอ๋อ กองนี้นะคะ สถานการณ์ของคุณคือเขาเงียบนะคะ เขาเงียบไป แต่จริงๆแล้วเขาว่าอยากจะกลับมาง้อคุณนะคะ แต่ว่าคุณน่ะ ก็เองก็ดูนิ่งเหมือนกันนะคะ คุณ คือคุณเองยังรักเขา แต่คุณไม่แสดงออกอีกแล้วนะคะ ว่าคุณรักเขา อืม Oh my god โอเคนะคะ แล้ว แล้วเขาคิดอะไรอยู่เกี่ยวกับคุณนะคะ เรามาดูกันเลยว่าเขาคนนั้นนะคะ คิดอะไรอยู่เกี่ยวกับคุณนะจ๊ะ โอ้โหสิบเหรียญน่ะ แต่งงานกันเลยไหมอ่าห้าถ้วยนะคะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ เขาเองก็ผิดหวังเสียใจนะ แต่มันเป็นความผิดหวังที่ว่าเขาเองอะอยากไปต่อกับคุณมากๆเลยนะคะ อยากมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาผิดพลาด สิ่งที่เขาผิดพลาดไปในอดีตอะเขารู้แล้วนะ เออเขาแบบ เขารู้แล้วนะคะ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่เขาแบบ ทำไปโดยที่เขาเองก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะ แล้วมันเป็น The Tower คือเขารู้สึกแบบ มันถล่มทลายลงมาเลยอ่ะคุณตอนที่คุณโกรธเขาอะไรแบบนี้นะคะอ่าเขาคิดยังไงกับคุณอีกคะเขาคิดจะทำยังไงอีก แต่มันเป็นแปดดาบเขาไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ตอนนี้เขาอยากคุยกับคุณมากๆเลย อยากจะมาให้ความยุติธรรมกับคุณนะคะ เนี่ยดูสิเขายังคิดถึงแต่เรื่องเก่าๆของคุณอยู่เลยอ่ะใต้สำรับเป็น Ace of Pentacles Oh my god กองนี้นะคะ สิ่งที่เขาคิดจะทำเกี่ยวกับคุณเลยนะคะ คือเขาเห็นคุณเป็นเหรียญทองนะคะ เหรียญทองที่เขาต้องการ เหรียญทองที่เขาอยากได้นะคะ เขาเห็นคุณเป็นคนในครอบครัวเขาเลยอะนะจ๊ะ แต่ตอนนี้ในสิ่งที่เขาได้กระทำไปอะค่ะ เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงที่เขาจะแบบจะได้กลับมายืบมาหยิบเหรียญทองเหรียญนี้อีก คือคุณอะเป็นเหรียญทองเลยนะคะ คุณแบบไม่ใช่ถ้วยนะ คือมันเป็นถึงขั้นแบบว่าเป็นเหรียญแล้วอะคือเป็น คือความรักแบบที่เป็นเหรียญน่ะ จะเป็นความรักที่มั่นคงนะคะ หนักแน่นแล้วก็เป็นความรักที่มีค่าในมีค่าต่อใจเขาอะนะคะ แต่เขาไม่รู้จะทำยังไงดู The Tower เวอร์ชันนี้สิ คือกอดเข่าอ่ะ คือไม่รู้จะทำยังไงนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ คือเขาคิดเกี่ยวกับคุณน่ะ เขาอยากคุยกับคุณ อยากมายื่นความรักให้คุณนะคะ อยากให้ความยุติธรรมกับคุณ อืม คนคนนี้นะคะ เป็นคนเก่าของคุณแน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ว่าคุณกับเขาตัดจบกันไปนะคะ ในแบบที่ว่าแบบ เขาเองก็อยากที่จะกลับมาหาคุณนะคะ อยากจริงๆ คือไพ่ คือไพ่กองเนี้ยเป็นไพ่กองที่แบบเห็นถึงความแบบว้าวอนนะคะคุณ เออ เห็นความว้าวอน เห็นความแบบ มาเหอะอะไรแบบนี้นะคะ คือต่อหน้าคุณน่ะ เขาอาจจะทำเป็นนิ่งใช่ไหม เขาอาจจะทำเป็นเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณแล้ว เออ คือแกไม่สนใจเราใช่ป่ะ เราก็ไม่สนใจแกเหมือนกัน อะไรแบบนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วให้คุณลองใช้ใจมองเขานะคะ ให้ใช้ใจมองเขา คุณจะรู้ว่าจริงๆแล้วเขาอะยังรักคุณนะคะ ยังต้องการคุณอยู่มากๆเลยอะ อืม แล้วเขานะคะ ก็เป็นแบบเป็น past life relationship ของคุณนะคะ คือเหมือนเป็นแบบ เอ่อ เป็นคนเก่านะคะ อาจจะเป็นคนในอดีตชาติก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนเก่าจริงๆ เก่าแบบเก่าเพิ่งเก่าไป คนที่เพิ่งแยกจากกันอะไรแบบนี้นะจ๊ะ ในชาตินี้ แล้วเขาก็บอกว่าคุณน่ะ สมควรคู่ควรที่จะได้รับความรักจากเขามากๆเลยนะคะ กองนี้อ่ะ เออ นะจ๊ะอ่ะไพ่ Zodiac นะคะ คุณได้ Mars นะคะ ราศีเมษ Fire นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะจ๊ะ แล้วก็ Mercury นะคะ เมถุนกัน เมษสิงห์ธนูเมถุนกันนะคะ กองนี้ ลัคนาราศีนะคะ ดาวจันทร์ดาวศุกร์ที่มีผลกับคุณแล้วก็เขานะจ๊ะ จบแล้วชาวกองสองหุยน่าสงสารจังไพ่แบบว่าวอนมากอะเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ สิ่งที่เขาคิดตอนนี้ โอเค จบแล้วนะคะ ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ subscribe เป็นค่าครูให้เดซี่ด้วยนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์นะคะ ก็ยังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ เพื่อนๆ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ชาวกองสามนะคะ ชาวชาวกองสามเดซี่อัดไปคลิปหนึ่งแล้ว แต่ว่ามันส่งไม่ได้ เพราะว่าเดซี่อย่าลืมกดตัดทุกคน ไม่รู้จะได้พลังงานเดิมไหมนะคะ แต่พลังงานที่แล้วก็ เออไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะอ่ะมามาเรามาเริ่มกันใหม่นะจ๊ะ อยากร้องไห้นะคะอ่าเดี๋ยวเราเปิด Romance Angel ก่อนนะคะ ว่าความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบไหนกันบ้างนะคะ สุดเลยอ่ะ ส่งไม่ได้อยากร้องไห้ ความสัมพันธ์แบบไหนคะ ว้าว True Love นะคะ Soulmate เฮ้ย กองนี้กองนี้เวอร์วังมากอะนะคะ Energy พลังนี้พลังงานดีมากนะคะ พลังงาน Oracle นะดีมากเลย เดี๋ยวเรามาดูทาโร่กันนะคะ เฮ้ยเวอร์วังมากคุณ True Love Soulmate Wedding นะคะ มาสถานการณ์คุณกับเขานะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย เป็นยังไงบ้างจ๊ะ Page of Wands นะคะอืมมีการใส่อารมณ์นะคะ มีการแบบว่าพุ่งเข้าหานะคะ แล้วก็อยากได้อยากโดนนะจ๊ะ อ่า มีความแปด มีความแปดเหรียญนะคะ มีความแบบ อืมไหนดูซิ เป็นความสัมพันธ์ที่มีคนใดคนหนึ่งนะคะ ที่ใจร้อน แต่ว่าอีกคนนึงเนี่ยใจเย็นมากๆเลยนะคะ ชอบ ชอบอะไรแบบช้าๆนะจ๊ะเอออีกคนนึงนะคะ ก็คือ เอาใหม่ อ่ะเปิดให้หมดก่อน พูดเยอะจัง โอเคนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบกันไปแล้วนะคะ แล้วก็มีการจบ มีการเจ็บกันไปนะคะ แต่ดูเหมือนความเจ็บเนี่ย จะทุเลาเบาบางกันลงแล้วนะคะ คนหนึ่งเป็นคนที่ใจร้อนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีการวางแผน ไม่มีการประเมินอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ คือนึกจะพุ่งชนก็คือพุ่งชนคนนี้เลยนะคะ ส่วนอีกคนนึงนะคะ เป็นคนที่ชอบอะไรช้าๆนะคะ แล้วก็ทำอะไรช้าๆ เป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนพูดเก่งคิดเก่งทำเก่งนะจ๊ะ ได้มีการแบบ จบเจ็บแยกกันไปนะคะ The Fool กลับหัว แล้วก็ Three of Swords กลับหัวนะคะ มองว่าได้มีการ move on กันได้แล้วนะคะ มีการแบบว่ามันดีขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ Judgment กลับหัวนะจ๊ะ แล้วก็ Four of Swords นะคะ Reverse ขอดู Judgment ใบหนึ่งค่ะ Strength อ่ะ ขออีกใบ King of Pentacles นะคะ แล้วก็ Queen of Swords เนี่ย คือคนหนึ่งอ่ะดูใจร้อนนะคะ อีกคนหนึ่งคือดูใจเย็นมากๆเลยนะคะ ซึ่งมันเป็นคู่ที่พอเข้ากันแล้วอ่ะ มันดูจะไปด้วยกันได้ค่อนข้างยากนะคะ คือคนหนึ่งช้า อีกคนหนึ่งเร็ว อีกคนหนึ่งคือแบบ คือคือดาบกับเหรียญนะคะ มันเป็นแบบดาบนี่คือเร็วสุดนะคะ ลมนี่คือไม่ใช่ลม ดาบคือลมนะคะ เร็วสุดนะคะ แล้วก็เหรียญคือดินนะคะ เป็นไพ่ที่ช้าที่สุดนะคะ คนนึงนี่โอ้โหเนิบไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็อีกคนนึงนี่คือเร็วมากๆนะคะ อยากได้ความรวดเร็วนะคะ แล้วทีนี้ความสัมพันธ์พอมันมาเจอกันมันก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่พอดีกันนะคะ มันแบบ <laughs> มันไม่พอดีอะค่ะ อะไรแบบนี้นะคะ อ่า ไหนดูซิ อาจจะไม่ได้จบนะคะ แต่ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนทะเลาะกันนะคะ อาจจะยังไม่ได้เริ่มต้นกันด้วยซ้ำนะคะ บางคน อืม มา แล้วคุณกับเขานะคะ อ่าอ่า เรามาดูนะคะว่าเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่นะจ๊ะ เขาคนนั้นคิดอะไรเกี่ยวกับคนกองสองจ๊ะ เอ้ย กองสามนะคะ กองสาม เขาคิดอะไรอยู่จ๊ะ โอ้ย ตลบเก่งนะคะ ตลบเก่ง ดีเก่ง คิดอะไรอยู่จ๊ะ Page of Cups นะคะ เขาคิดว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาได้มีการ เอ่อ ทำมันให้หลุดมือไปหรือเปล่านะจ๊ะ อืม เพราะว่าความที่ว่าเขาเนี่ย เอ่อ น่าจะมีการพินิจพิจารณาในความสัมพันธ์นี้มากเกินไปนะคะ แล้วคุณกับเขาก็คือแบบ ตอนนี้นะคะ มัน มันเป็นความรักที่ว่า เอ่อ คุณกับเขานะคะ ได้ Two of Cups นะคะ ซึ่งเป็นไพ่เนื้อคู่นะคะ ซึ่งตอนนี้มันกลับหัวอยู่เนาะ ดิซี่มองว่าคุณกับเขานะคะ ได้มีการเทกันนะคะ ได้มีการตัดจบกันนะคะ เพราะว่า เอ่อ มันได้มีการทะเลาะกันนะคะ เป็น เป็นไพ่เนื้อคู่ที่มันแบบ มันเหมือนเขากำลังทะเลาะกับคุณอยู่อะไรแบบนี้นะจ๊ะ อ่า แต่คือเขานะคะคิดว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ หลังจากที่เขาแบบปลงๆกับชีวิตได้นะคะ ได้แบบได้ไปอยู่กับตัวเองนะคะ ได้ไปใช้ชีวิตแบบอึมครึมอะไรของเขานะคะ เขาจะกลับมาหาคุณนะคะ เออเดี๋ยวเขาจะได้รู้นะคะว่า หรือตอนนี้แหละเขารู้แล้วนะคะ เพราะเราถามว่าเขาคิดอะไรอยู่ใช่ไหม เขารู้แล้วนะคะ ว่าจริงๆแล้วเขาว่าอยากได้คุณนะคะ เขาอยากได้เหรียญทองเหรียญนี้นะจ๊ะ เออแล้วแบบเขาเองเขาเจ็บมากๆเลยนะคะ ในความสัมพันธ์ที่ว่ามันได้แบบทะเลาะกันไปอะไรแบบนี้นะคะ คือเขาเจ็บมากๆนะจ๊ะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ว่าเขาเนี่ย เอ่อทำอะไรไม่ได้นะคะ ได้แต่นั่งกอดเข่าแล้วก็แบบก็รู้สึกแบบอึมครึมนะคะ รู้สึกเศร้าไปกับตัวเองนะจ๊ะ อืม The Chariot นะคะ ขอดู The Chariot หน่อยสิ Strange Ace of Cup Magician นะคะ แต่คนคนนี้นะคะเดซี่มองว่าเดี๋ยวยังไงเขาจะต้องกลับมานะคะ กลับมาเอาคุณกลับไปนะจ๊ะ เพราะว่าเขาได้รู้แล้วนะคะ ว่าจริงๆแล้วเขาเนี่ยรักคุณนะคะ เขาจะต้องแบบพยายามนะคะ ต่อสู้ดิ้นรนนะคะ เอาคุณกลับไปให้ได้อย่างแน่นอนนะจ๊ะ คนคนนี้ อืม คือคนคนนี้ค่อนข้างเข้าใจยากนิดนึงนะคะ เป็นคนที่ว่าเหมือนแบบดื้อดึงอะนะคะ เหมือนแบบตอนนั้นไม่เอาก็คือไม่เอา ฉันไม่เอา แต่คือตอนพออยากได้นะคะ ก็จะทำทุกอย่างทำทุกทางนะคะ ใช้ความแบบ อ่อนโยน เอาน้ำเข้าลูบอะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาจะทำทุกทาง ทำทุกทางให้เขาได้คุณกลับไปนะคะ แล้วก็คุณนะคะเป็นรักแท้นะคะ เป็นรักแท้ที่เขาเออเขาอาจจะคิดว่าคุณเป็นรักแท้นะคะ แล้วก็เป็น soulmate ของเขานะคะ แล้วก็คุณกับเขานะคะ ได้มีโอกาสถึงขั้นแต่งงานกันเลยนะจ๊ะ โอเคจบแล้วนะคะ ชาวกองสามจบแล้ว energy ดีขึ้นมากๆเลยนะคะ จากคำจากกองที่แล้วนะคะ ก็ อ่ะ <laughs> เปิดลัคนาราศีหน่อยสิ เปิด zodiac หน่อยสิ อืมเดซี่ชอบนะคะ แบบคลิปไหน energy ดีๆ นี่คือดีมากๆเลยนะคะ Venus นะคะพฤษภตุลนะคะ แล้วก็ Aries นะคะ ราศีเมษ Mercury นะคะ เมถุนกันนะจ๊ะ จบแล้วนะคะ ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้เดซี่ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย สนใจดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ